ครับมาครับวันนี้มาพบกับซุปมะเขือนะครับ สูตรร้อยเอ็ดของเราวันนี้ หลังจากเราเลิกงานห้าโมงมานะครับ สีสันหน้าตานะครับน่ารับประทานไหมครับ อันดับแรกมาหุงข้าวเหนียวก่อนครับหนึ่งข้าวเหนียว นี่ครับหนึ่งข้าวเหนียวเสร็จ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบของเรา มีมะเขือ มีปลาทู ต้นหอมผักชีซอยพริกหอมกระเทียม มะนาว ผงชูรส น้ำปลาร้านี่ครับข้าวคั่ว จากนั้นก็มาตั้งกระทะน้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่ปลาทู ลงไปครับแล้วก็ใส่มะเขือต้มให้มันสุกเลยครับ ต้มให้มันเปื่อยเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วเราก็เอาพริกมาขั่ว ขั่วโคเลโคเลไปครับขั่วเสร็จแล้วเราก็เอามาตำใส่ครกแล้วก็โขกโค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 ก นี่ครับแล้วเราใส่ปลาทูที่เราต้มแล้วเราก็โขกอีกนี่ครับแล้วก็ใส่มะเขือลงไป แล้วก็ตำอีกครับรอบหนึ่งนี่ครับตำไปแล้วเราก็ใส่ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า ข้าวคั่วแล้วก็มะนาวนิดหน่อยครับ แล้วก็โคเลโคเลโคเลแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี นะครับ แล้วเราก็โลโคเลโคเลไปอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับ สีสันนะครับอืมอร่อยครับรับประทาน สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห มาครับกินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับ โอ้โห ดูสีสันครับน่ารับประทานครับ มาครับวันนี้ กับซุปมะเขือนะครับ กับไข่ต้มนะครับ อือหือ ไข่ต้มนะครับมา กับข้าวเหนียว ร้อนๆอืม อืม ครับ อืม อืม อร่อย